สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ไส้ดีบอกต่อบ่ล้องบ่หูกากถั่วเหลือง กากแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กินแล้วอ้วนดีผิวพรรณงาม เป็นสัตว์ไว้ผสมติดง่าย ต้องกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง ตาคุ้ยขี้กัน ตาคุ้ยขี้กัน
อีแม่มีความคิดแบบใดแม่จังค่อยกล้ามาซื้อควายราคาหลักเป็นหมื่นเป็นแสนปานนี่มาเลี้ยงให้ไทบ้านสาย
ไปเห็นแล้วมันงามมักนะ
มักว่ามันงาม
ค่ะ
อุ้ย
ก็เคยเลี้ยงเนาะเคยเลี้ยงก็มักอยากอยากอยู่แบบนี้นะคะ
ได้ลูกไส้เนาะแม่เนาะออกลูกไส้
ค่ะ ค่ะ
ได้จักเดือนละแม่ครับลูกไส้
ได้แปดเดือนสี่วันค่ะ
ประมาณแปดเดือนกับอีกสี่วัน
ค่ะ
นะครับผมนี่พี่น้องครับเบิ่งลูกไส้พูดซูมลูกไส้พี่น้องครับเบิ่งนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครูฝากไว้พี่น้องเฮานะครับผมติดตามนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจแม่พยอมแล้วก็คุณพ่อคุณพ่อซื้อหยังก็ฮือ
พ่อ
คุณพ่อครับผมคุณแม่ครับไอ้อันนั้นตัวน้าแม่เพิ่นซื้อมาจากไหนแม่ตั้งซื้อเพิ่นไว้บ่
ซื้อตุ๊กกี้ค่ะ
ตุ๊กกี้
ค่ะ <laughs> เพิ่นเตี้ยเลยซื้อซื้อตุ๊กกี้
ไปลูกเพิ่นตัวไหนครับผม
ลูกตัวนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับครับผมอีแม่ครับแนะนำตัวได้ครับผมแม่ซื้อจากไหนเนาะ
แม่ชื่อพยอมมุนทาค่ะ
ครับแม่พยอมนะครับเนาะแม่พยอมครับอยู่บ้านนี่เฮาอยู่บ้านไหนเนาะ
ค่ะ อยู่บ้านหนองขามตำบลช่องแมวอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นบ้านหนองขาม
ค่ะ
นะครับผมตำบลช่องแมว
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับขึ้นอำเภอร่ำทะเมนชัย
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับหาพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมยามคุณแม่นะครับผมหรือว่าอยู่บ้านใกล้เลียนเคียนเนาะนะครับผมอยากเข้ามาเยี่ยมมายามคุณแม่นะครับผมสามารถจับ
ค่ะ
จี พี เอส มาได้เลยนะครับพี่น้องครับวัดบ้านหนองขาม
ค่ะ
นะครับน้องแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมแม่ครับแม่จำเบอร์โทรศัพท์แม่ได้บ่ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
แปดสามสี่หก
แปดสามสี่หกอันนี้คือเบอร์ส่วนตัวของแม่เลยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องครับนี่คือเบอร์ส่วนตัวของแม่พยอมนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่มือนี้มีโอกาสนะครับผมพูดมาหาพี่น้องเกษตรกรนะครับผมผู้ที่เลี้ยงควายสายพัฒนานะครับพี่น้องครับเลี้ยงแบบบ้านๆวิถีชีวิตเฮาเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับที่สำคัญนะครับพี่น้องครับครูมีโอกาสนะครับผมได้แบ่งปันนะครับผมควายมาให้คุณแม่นะครับผมหนึ่งโตซึ่งเป็นควายที่คู่วุฒหักและก็ซื้อมาใหม่ๆตอนสมัยสองปีกว่าที่แล้วเนาะแม่เนาะนะครับผมคู่วุฒเปิดฟาร์มใหม่ๆเลยครับผมคุณแม่ก็ไปเลยพี่น้องครับไปประเดิมให้เลยก็คือมีหนึ่งโตแต่คู่สิเฉลยว่าเป็นโตไหนนะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับคุณแม่ครับวิธีการเลี้ยงควายของแม่นี่ตื่นเช้าขึ้นมาแม่เฮ็ดหยังแหน่ครับผม
ตื่นเช้าก็โอออกคอกกับเมียนฉีในคอกปล่อยให้เพิ่นย่างน้ำมันนี่แหละค่ะ
พี่แม่เคยเลี้ยงควายมาก่อนบ่ครับหรือว่าจังใดดอ
เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงตั้งแต่เกิดมาย่างเป็นก็เลี้ยงควายเลยค่ะแต่ว่าหังเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะ
โอ
เลี้ยงควายแบบธรรมดาเทั้งงัวเทั้งควายค่ะ
้ ว่าแสดงว่าโดน
เลี้ยงมาทั้งชีวิตเลยค่ะ
<laughs> มาทั้งมาทั้งชีวิตเลยเนาะ
ค่ะหังเป็น ควายตัวละสอง
เป็นควายแบบบ้านๆเฮาเนาะ
ค่ะ
ครับผมบาทที่นี่แม่ครับอีแม่มีความคิดแบบใดแม่จังค่อยกล้ามาซื้อควายราคาหลักเป็นหมื่นเป็นแสนปานนี่มาเลี้ยงให้ไทบ้านสาด
ไปเห็นแล้วมันงามมักนะ
มักว่ามันงาม
ค่ะ
โอ้ย
ก็เคยเลี้ยงเนาะ เคยเลี้ยงก็มักอยาก อยากอยู่แบบนี้นะคะ
อยากอยู่แบบบ้านๆเฮาอยากเลี้ยงควายอยู่น้ำไผ่น้ำไห้น้ำหน้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเกี่ยวหญ้าควายหัวกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมสุดยอดนะครับคุณแม่ครับ แต่ว่าเว้าถึงว่าแล้วเนาะแม่เนาะถ้าเกิดว่าอย่าว่าสัตว์ว่าสีต่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรุ่นแม่แล้วกับแม่อายุหลายปานใดเนาะครับผมขออนุญาตนะครับ
ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปดปีนะครับผมก็ถือว่าก็เป็นคนสมัยเก่าแหละเนาะแม่เนาะนะครับผมคันแม่นมีความคิดที่แตกต่างจากรุ่นแม่ก็สิยากนะครับผมคนอายุห้าสิบปีขึ้นไปสิคิดสิเอาแต่แบบเก่าๆนะแม่
ค่ะ
หายากที่สิคิดแบบพัฒนา
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าย่านเงินจังสั่นย่านเงินจังสี่บ่กล้าซื้อกล้าเฮ็ดแต่ว่าสุดยอดนะครับผมพี่น้องครับที่คุณแม่พยอมและกับคุณพ่อนะครับผมได้มีโอกาสเลี้ยงควายสายพัฒนา
ค่ะ
และลูกเต้าก็ส่งเสริมเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเว้าฮอดไอไอไอไส้เฮ้าอีกผู้หนึ่งก็คืออยู่ทางประเทศเกาหลีนะครับพี่น้องครับไอไส้นะครับพี่น้องเราซื้อว่า
ค่ะ อาทิตย์ค่ะ
ไออาทิตย์นะครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็สินอนเบิ่งคลิปแล้วก็ยิ้มอยู่ตินะครับผมไอแนมเบิ่งแม่เจ้าเด้อทั้งแม่ทั้งพ่อไม่ต้องพูดอยากอายกล้องคอย
ค่ะ
<laughs> นะครับผมซ้ำสิเดออนนั้นถ่ายคลิปได้โอส้มสามเทียพุ่นนะครับผมว่าผู้ใดสิเป็นผู้เว่าออกไม่ว่าสันว่านะครับพี่น้องอ่ะนะครับผมว่าเบิ่งโตแรกนะครับคุณแม่ครับโตนี่นะครับผมชื่อว่าแม่
เพชรภูทอง
แม่เพชรภูทองนะครับพี่น้องครับเป็นข้วยเก่าคู่วุฒิเองนะครับพี่น้องครับแม่เพชรภูทองนี่เป็นลูกของเจ้าสิงโตนะครับผมเจ้าสิงโตตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นลูกของเพชรอุดร นะครับผมเป็นข้วยเก่าของเซียนเป็ดนะครับพี่น้องครับคู่วุฒิจำบ่ผิดแถวอำเภอโพไซนะครับพี่น้องครับเป็น เจ้าเว้าเว้าถึงว่าเจ้า เจ้าสิงโตนะครับพี่น้องปัจจุบันนี้นะครับผมพูดมีโอกาสไปซื้อมานะครับพี่น้องครับผู้ใดก็ว่าเพิ่นบ่ทองนะครับพี่น้องบาทนี้คู่ไปซื้อมานะครับพี่น้องครับมีโอกาสนะครับผมเอาไปผสมกับเจ้า ยอดเพชรนะครับพี่น้องครับละเอียดฟาร์มอำเภอเมยวดีขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องได้ลูกไส้เนาะแม่เนาะออกลูกไส้
ค่ะ ค่ะ
ได้จักเดือนละแม่ครับลูกไส้
ได้แปดเดือนสี่วันค่ะ
ประมาณแปดเดือนกับอีกสี่วัน
ค่ะ
นะครับผมนี่พี่น้องครับเบิ่งลูกไส้พูดซุ่มลูกไส้พี่น้องครับเบิ่งนะครับผมพูดเป่าแข้งฝนพี่น้องนะครับผมตอนนี้ฝนกำลังสิถล่มทลายลงมาเลย <laughs> มาหอดคำผลเป็นลูกชายของเจ้า ยอดเพชรนะครับผมแปดเดือนกับอีกสี่วันนะครับผมพี่น้องครับเจ้ายอดเพชรนี่นะครับพี่น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับผมที่มีการทรงลูกได้อัตลักษณ์ชัดเจนคือพอนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งควายตัวนี้นะครับผมเป็นควายที่มีแข้งขาใหญ่เอิกบักพร้าวกว้างนะครับพี่น้องที่สำคัญนะครับผมก็คือมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนโดดเด่นถูกต้องตามอัตลักษณ์ควายไทย พี่น้องครับปากกระบอกใหญ่หนึ่งอ่อนซ่อนหลาย มิตรผู้อยากมาได้นะวัติอีแม่ครับพังแพงหลายวัติ <laughs> พี่น้องครับควายตัวนี้มีแต่คนอยากได้น้ำนะครับผมตัวลูกกับโบแบงตอนนี้นะครับผมแม่กะทองแล้วกับเจ้า
บิ๊กแซงค่ะ
บิ๊กแสงนะครับพี่น้องครับกับอ่า อยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ค่ะ
เจ้าบิ๊กแสงนะครับผมเป็นควายของน้องแสงนะครับพี่น้องครับอยู่ทางอำเภอโนนดินแดงขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมตอนนี้สถานะทองแล้วจักเดือนละแม่ครับนี่
สักวันที่เจ็ดเมษาค่ะ
เจ็ดเมษาเนาะนะครับผมพี่น้องครับกับแสดงความยินดีน้ำคุณแม่ผ่านรอบไปแล้วนะครับพี่น้องครับกับตัวนี้ก็เฮากับเอาเพื่อความชัดเจนก็คือเฮาสิตรวจท้องยืนยันอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าได้มีโอกาสเอาหมอมาตรวจแล้วก็เพิ่นก็ว่า เอาไว้ให้มันหอดกำหนดมันที่ชัดเจนหลายๆเดือนก่อนเนาะเพิ่นสิมาตรวจให้อีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับแต่ว่าคุณแม่บอกว่ามันก็คือมีอาการที่มันเงียบเป็นบ่แม่ครับ
ค่ะ
ครับบ่มีบ่มี บ่มีเมือกมีหยังเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับผมนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับผมที่ทรงลูกดีนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสายใบหยกเฮาเอ้ยขอโทษครับผมพี่น้องสายของเจ้าเพชรอุดร
ครับผม
เป็นสายที่อมตะนะครับพี่น้องครับที่สร้างตำนานในวงการควายเฮ้านี่มาหลายยี่สิบปีนะครับพี่น้องครับก็คือสายของเพชรอุดรนะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับผมคูดฝากไว้อีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับอยู่บ้านน้องขามเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมก็ฝากแม่เพชรภูทองนะครับพี่น้องแล้วการลูกไส้ของเพิ่นนะครับผมลูกไส้น้อยตัวนี้นะครับพี่น้องครับยังไม่มีชื่อนะครับผมไอ้ไงครับเพราะได้ตั้งเนาะ <laughs> ที่บอกว่าว่าได้ตั้งว่าสันวานะครับพี่น้องยังบ่ทันมีชื่อนะครับผมแต่ว่าเป็นควายที่ลักษณะโดดเด่นก็คือพี่น้องคู่วุฒมักขาเพิ่นเป็นควายที่ขาใหญ่นะครับพี่น้องขาอึ้งตึ้งอยู่ควายแปดเดือนได้พี่น้องครับ ปานควายสิบเอ็ดเดือนเนี่ย ควายตัวนี้นะครับพี่น้องขันคู่บ่สมเองนี่สิบ่บ่บ่เสือนะครับพี่น้องว่าเพิ่นได้แปดเดือนอีหลี บัดที่นี้คุณพ่อครับคุณพ่อจูงกล้วยมันมาฟังนี่เนี่ยให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย ให้เพิ่นเห็นถ่ายนะพี่น้องพ่อครับ จูงไหนบ่พ่อเพราะว่าบ่ทันเป็นเสือกปานใดเนาะ
ยากแต่ได้เพิ่นบ่ทันเป็นเสียก ทนเขากับบ่ทันดังบ่ทันดีอยู่
อ่ะ นะครับพี่น้องเห็นลำต้นลำโตเหลืองอุ้ยหุยนะครับผมอ่ะอีพ่อเอาเออลำต้นไอ้พ่อจับให้เพิ่นเกิงๆเบิ่งล่ะ อยากให้อ้ายเพิ่นเห็นหนังพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งหางนะครับผมเจ้ายอดเพชรทรงลูก เหลืองอุ้ยหุยตื่นเสียงคู่วดคู่วดเบาดังโพดพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นสัมหาง เอา
เออลงมาพี่
อ่าโอเคพอเอาจะใส่กันได้ครับ อ่าเอาไล่นี่ก็ได้ครับผมพอ อ่านะครับพี่น้องครับ อีพ่อยกหลังอีกจังหน่อยเว้ยเพิ่นยืนเทียงที่รี่บ้างแหละ โอเคครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครูฝากไว้พี่น้องเฮานะครับผมติดตามนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจแม่พยอมแต่กับคุณพ่อคุณพ่อซื้อหยังก็ฮือ
พ่อ ทองดี
คุณพ่อทองดีเนาะ นะครับผมถือว่า พี่น้องครับ ต้องให้กำลังใจกันพี่น้องเฮาคนเลี้ยงควายน้ำกันนะพ่อเนาะไปมาหาสู่นะครับพี่น้องครับหาพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมมายามคุณแม่เพิ่นกลับมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามเทิงคนเทิงควายน้ำกันโหลดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครูมารอบหน้าสิมาตึกษาตึกแหยันสาเพิ่นละพี่น้องปลาหลายหลายเอาปลายังมาเลี้ยงแม่ในสานี่
ปลาธรรมชาตินี่แหละ
ปลาธรรมศาสตร์
กับปลานิ้นปลาไหนก็มี
แมนบ่
ค่ะ
บุบบับบุบบับอยู่แม่
ว่าเพิ่นบ่กล้ากินดอกมันนี่ตวน <laughs> มันจับยังเมื่อเช้ามันจับกันเป็นเป็นหมู ทั้งแดงทั้งขาวนะ
เออ
มันว่าเอาไว้ถ้าเบิ้งมันนะว่า
พักบ่ ครับผมคุณแม่ครับไอ้อันนั้นตัวน้าแม่น่ะเพิ่นซื้อมาจากไหนแม่ตั้งซื้อเพิ่นไว้บ่
ซื้อตุ๊กกี้ค่ะ
ตุ๊กกี้
ค่ะ <laughs> เพิ่นเตี้ยเลยซื้อซื้อตุ๊กกี้
ใส่ลูกเพิ่นตัวไหนครับผม
ลูกตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ลูกตัวนี้นี่เป็นลูกของ
ลูกของ จันทงาค่ะ
ของจันสง่านะครับพี่น้องครับของเสียตูนะครับผมพี่น้องครับทางอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมตุ๊กกี้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าตุ๊กกี้นี่เป็นควายบาดๆเฮานี่แหละเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเอามาเลี้ยงแบบพัฒนาแต่ว่าเพิ่นก็เป็นควายที่ส่งลูกดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมลูกของเพิ่นกระไดกับเจ้าจันสง่านะครับพี่น้องครับก็คือตัวเถิกเนาะแม่เนาะ
ผสมตัวจริงเลยค่ะ
ผสมตัวจริงเลยนะครับผมอีแม่แกต้องไปพูดเลยแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แก้ไปสีคิ้วพุ่นแล้ว
อืม แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อีแม่ไว้หนาลบหลังไปไล่ดักอันนั้นลูกเพิ่นมาเบิ่งในเป็นหยังนะ มาบ่ รู้แต่ว่า
ไป
แต่ว่าแม่ตัวนี้แต่ว่าขันแม่นแม่หน่อยๆนึงเนาะอ่ะลูกตัวเถิกตัวตัวเถิกบ่แม่นี่
ตัวเถอะค่ะ
แล้วอีกตัวนึงอ่ะลูกตัวไหนครับผม
ตัวเถอะตัวนึงกับลูกจันทงาคือกันค่ะ
ลูกของจันสง่าเหมือนกันนะครับเบิ่งถ่ายของลูกจันสง่านะครับพี่น้องเป็นลูกที่ถ่ายดีทั้งสองเลยนะครับผมแม่ตัวนั้นอีพ่อจูงไปนั่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นข้วยซื้อมาจากไหนก็ครับนั่น
ซื้อซื้อมุกซื้อไข่มุก
ชื่อว่าไข่มุกนะครับผมไข่มุกนี่เพิ่นได้ลูกยักษ์โตละแม่ครับ
แม่ไข่มุก หัวจะได้หัวจะได้ตัวเดียวค่ะตัวนี้กับตัวเดียวค่ะ
อ๋อได้ลูกตัวเดียวเนาะลูกเพิ่นก็คือตัวแรกที่ตัวที่สองที่ย่างไปน้ำกันกับดักไว้ดักอุ่นตุนอุ่นตุนไปนะแม่นบ่แม่ครับ
ค่ะลูกแรก ค่ะ
ลูกจันสง่ากันทั้งสองเลยบ่ครับ
ค่ะ
โอ้อีแม่อีแม่แกต้องไปเสื่องกันจันสง่าทั้งสองตัวเลย
แจ้ไปสามตัวผลตัวหนึ่งประทับเลยขาย <laughs> เปิดมาย้ำทับ ก็เลยขาย
จังจังใดก็แม่บ่ยอมทับจังใด
เพิ่นให้ยากับบ่ทับบ่หยังเลยมันนี่ก็เลยขาย
โอ้มันบ่เป็นสัตว์
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะมันบ่เป็นสัตว์
ก็เลยขายถิ่มไปเลย
ค่ะ
ฮะนะครับผมพี่น้องครับฝากพี่น้องเฮาติดตามอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็คอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนะครับผมพี่น้องครับครูดำเนินรายการนะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมคุณแม่ครับครูอยากให้คุณแม่นะครับผมบอกฮอดพี่น้องเกษตรกรเท่าแน่ว่าการเลี้ยงควายนี่มันดีจังไดเนาะแม่ครับในความคิดของแม่ครับผม
การเลี้ยงควายนี่ เลี้ยงไปอยู่น้ำเพิ่นไปก็สบายใจเนาะค่ะเนาะ ปวดขาก็ไปบืนไปเอาไปเอามามันก็เศร้าเด้
<laughs> ปวดขาก็ต้องบื้นไปเป็นบ่
ก็ต้องบืนขันเพิ่นไปก็ต้องบืนบืนไปบืนมามันเศร้าปวดเด้ขา
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็มีหญ้าก็สบาย เพิ่นไปหาหญ้าเขาก็ไม่ได้ไปหายากเขาตัดแค่ไปสีซื่อ
ครับผมบัดที่นี่แม่แม่ปลูกหญ้าอันแบบว่าปลูกเนเปียนี่ปลูกที่ทีก็ปลูกแบบห่างๆแบบแม่ไถใดนี่แม่เฮ็ดจังไดฮึอันใดดีกว่ากันในความคิดแม่ครับผม
ปลูกห้างนี่แหละมันดีค่ะเขาไม่ได้เอาหุ่นเขาเอารถไถหน่อยไถเข้าไปเลย
เอารถไถหน่อยไถเข้าไปเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวคู่เสียงให้พี่เอ่อคู่อนไทยพี่น้องเขาเบิ่งนะครับผมการปลูกหญ้ามีหลายแบบเนาะ
ค่ะ
บางคนจะบอกว่าปลูกเนเปียเนี่ยคือปลูกให้ซับให้มันทีไว้
ค่ะ
นะครับผมเพื่อว่ามันมันมันบ่สามารถที่แตกกอได้กอใหญ่
ก็มันก่อใหญ่เลยค่ะ
นะครับผมผู้ลังคนเพิ่นก็สิบอกว่าให้เอาทีทีไว้
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าอยู่นี่ทีทีเฮากับมีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดที่นี่ขันแตกกอบัดเฮาปลูกห่างๆแบบนี้พลว่าแตกกอดีกว่ามันบ่แม่ว่า
ค่ะ ต้นก็ใหญ่กว่ากันค่ะ
ไงกว่ากัน
ค่ะ
ปัญญานะเฮาก็ไถเอาหุ่นพ่วนดินได้
ค่ะเอารถไถน้อยเดินตามไถเลยค่ะ
ฮะ แม่นบ่แม่
ค่ะ
ป่านนี้แม่ปลูกหญ้าทั้งเบิดจักไรครับผม
เอาปลูกจากไหนทั้งนี้มันมันสองไร่ติ
สองงานสามงาน
เออทั้งนี้ก็ทำนี่ล่ะ
สองงานสามงานนี่หมายถึงว่าอันนะครับพี่น้องครับผู้เฒ่าก็สิแบบว่าเว้าว่างานก็คืองานข้างหน้าเนาะแต่ว่าคันว่าวัดตามเนื้อที่ของตารางเมตรนี่ก็อยู่ประมาณเกือบสองไร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมที่ปลูกไว้เนาะพ่อเนาะนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยในการเลี้ยงควายนะครับพี่น้องครับว่าง่ายๆนะครับผมคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดตั้งสีมาแต่ใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแม่ครับบาดที่นี่กระแสควายซุมื้อนี่มันเป็นจังไดแม่มีความกระทบกระทั่งในใจแม่บ่
ก็บ่ฮู้ค่ะแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็ เลี้ยงเพิ่นก็คือลูกล่ะค่ะคือเลี้ยงลูกนี่ล่ะก็ฮักเพิ่นสิได้กำไรหรือบ่ได้กำไรอันนั้นบ่ฮู้แต่ว่าเฮาเลี้ยงไปเฮาก็มีความสุขไงค่ะ
แม่นบ่แม่ครับ
ค่ะคือเลี้ยงลูกนี่ล่ะ คันบ่เห็นมื้อนึงนี่คันสมมุติว่าแม่อยู่บ้านคันบ่เห็นมื้อนึงก็คืนฮอด
อ่า
คันเฮามาจังซี่ คันควายคันเพิ่นเห็นแม่เพิ่นก็แหงเด้เพิ่นสะอ่อนน่ะ
อ่า ครับผม อ่านะครับพี่น้องครับขอฝากนะครับผมอีกหนึ่งคอกนะครับผมคอกของแม่พยอมและของคุณพ่อท่องดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอยู่ที่บ้านน้องขาม
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับขึ้นตำบลช่องแมวอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเขาอยู่ใกล้ละแวกนี้นะครับผมหรือว่าอยากเข้ามาเยี่ยมมาชมคุณแม่หรือว่าสนใจนะครับผมคุ้ยที่อยู่ในขอบคุณแม่ก็สามารถโทรติดต่อแม่ได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมเบอร์โทรครับผมแม่ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
แปดสามสี่หก
แปดสามสี่หก
ค่ะ
อันอันนี่แม่ครับอันขออนุญาตก่อนสิสุดท้ายแล้วเป็นหยังเวลาถามอันเบอร์โทรไปยังขึ้นตรงแนมขึ้นเทิงฟ้าซะก่อน
อันคืดก้นไหมค่ะย่านลืม <laughs> ย่านลืมไหมคะ
<laughs> อย่าลืมว่าแต่ว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณคุณแม่อะไรครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ย่านลืม <laughs> ย่านมันบ่ย่านมันมันบ่แม่น